งาน ดีแล้วครับแต่ดิฉันชื่นชมอาจารย์เบียร์อย่างหนึ่งนะคืออาจารย์เบียร์เป็นคนที่ เป็นคนที่ มีความประพฤติดีมากในระดับหนึ่งสำหรับดิฉันนะ แล้วก็เป็นคนพูดไม่ใช่แค่พูดพูดตรงหลักแล้วก็ปฏิบัติก็ตรง พูดก็ตรงปฏิบัติก็ตรง มันก็เลยมีกลุ่มคนที่ศรัทธาอาจารย์น่ะแล้วก็ แล้วก็เป็นกลุ่มกวนกลุ่มก็คือคนแบบนี้เหมาะสำหรับที่จะเป็นอาจารย์คนซึ่งดิฉันน่ะไม่ได้เลย ดิฉันไม่ได้แค่คนเยอะดิฉันก็ไม่ได้ไม่ทนแล้ว แต่อาจารย์เบียร์แกเหมาะกับการที่เป็นอาจารย์คนอันนี้นับถือตรงจุดเนี้ยที่ดิฉันไม่สามารถเป็นได้คือการเป็นอาจารย์คนน่ะเราต้องมีธรรมะในใจระดับหนึ่งนะ กับการที่เราจะแบบ นอกจากมีธรรมะในใจก็ต้องมีความ มีความกรุณาสูงด้วยในการที่จะเสียสละเวลาของตัวเองอ่ะ อาจจะบอกว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปจะรู้สึกว่าเวลาฉันมีค่านะ เวลาฉันเป็นเงินเป็นทองนะเวลาก็คือ เวลามีไว้สำหรับเพื่อการเสพสุขส่วนตัวของดิฉันนะคือคนมนุษย์ทั่วไปจะจะคิดแบบนี้ฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ใช่ผลประโยชน์ตัวเองครอบครัวตัวเอง มนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่ทำอะไรที่เป็นการอุทิศตนเพื่อคนอื่นฉะนั้นคนที่ สามารถเสียสละเวลาของตัวเองแล้วทำอะไรที่ตัวเองอ่ะไม่ได้ได้อะไรนะ เหมือนจัดปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองไม่ได้อะไรแต่ก็ก็จัดการทำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างมีพลัง แล้วก็แข็งแรงเพราะดิฉันเห็นว่าจัดทุกครั้งคนก็ไปเยอะทุกครั้ง ก็แสดงว่าใช้ได้ เป็นครูอาจารย์ของคนได้ ซึ่งดิฉันทำไม่ได้ ดิฉันทำไม่ได้ <laughs> ดิฉันยังมีความเห็นแก่ตัวสูง
แพรรี่ไม่ชอบคนเยอะ
มาก ดิฉันทำไม่ได้ ฟีลลิ่งแบบอาจารย์เบียร์ทำไม่ได้เลยแค่คิดว่าจะต้องไปจัดคอร์สแล้วเชิญคนมาปฏิบัติธรรมแล้วตัวเองก็ตั้งทั้งเป็นคนสอนด้วยเป็นคนจัดสถานที่ด้วยอะไรด้วยคือคนต้องใจกว้างนะ คนที่จะทำแบบนี้ได้ต้องใจกว้างต้องมีความกรุณาในใจแบบเยอะอะถึงจะทำ อะไรแบบนี้ได้ จัดคงจัดคอร์สพาคนมาปฏิบัติธรรม อะไรแบบเนี้ยซึ่งอาจารย์เบียร์ทำได้นั่นแหละจึงไม่แปลกว่าทำไมหลายคนถึงเรียกอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ นับถือยอมรับให้เป็นอาจารย์ซึ่งคนเกลียดมีเยอะนะ คนเกลียดมีเยอะ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื้ออันนี้เป็นเรื่องจริง แต่แกก็ยังทนต่อการพิสูจน์อยู่ได้อะ คนดีไม่ดีดูแค่นี้นะทุกคนคนดีไม่ดีดูแค่ว่าทนการพิสูจน์ได้หรือเปล่า เพราะว่าทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟ ทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟ ถ้าอาจารย์เบียร์เป็นทองแท้ก็ไม่มีใครทำอะไรแกได้ โดนแกโดนเยอะนะไม่ใช่ไม่โดนโดนทั้งคนในด้วยไม่ใช่แค่คนนอก ศึกนอกก็เยอะและศึกในแกก็โดนลูกลูก ลูกน้องหักหลังไม่ใช่ลูกน้องสิลูกศิษย์หักหลัง ลูกศิษย์หักหลังเจอกลุ่มแอดมินตั้งมานินทามีคนมีซาแซงปลอมเข้ามาพยายามหาข้อมูลอะไรเข้ามาเพื่อจะหาประโยชน์พอไม่ได้ประโยชน์ออกไปก็ไปตั้งกลุ่มแฉทุ่มอะไรแกโดนมาหมดทุกอย่างแต่แกยังอยู่ได้ทำไมแกยังอยู่ได้อะ เพราะแสดงว่าแกก็แน่เหมือนกันแหละเพราะถ้าแก แกไม่แน่แกอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้อันนี้ไม่ได้สปอยแกนะแต่ว่าพูดโดยหลักการน่ะ ถ้าคนไม่ดีจริงอ่ะ แป๊บเดียวก็พังแล้วของปลอมแป๊บเดียวอ่ะ ทองปลอมแป๊บเดียวมันลอกแล้วถ้าของไม่จริงนะแป๊บเดียวลอก เดี๋ยวคนขุดเรื่องนั้นขุดเรื่องนี้แป๊บเดียว แป๊บเดียว พัง พังแต่ทำไมแกยังอยู่ได้ ทำไมแกยังอยู่ได้ ก็นั่นแหละแต่นั่นแหละที่ฉันพูดอ่ะเพราะความกรุณาเกินไปอ่ะบางทีมันก็นำภัยมาสู่ตัวนะอาจารย์เบียร์กำลังเจออยู่ แต่ดิฉันว่าอาจารย์แกจะจัดการได้แกมีความกรุณาเยอะไปคือไม่คิดร้ายกับใครอ่ะ ไม่คิดร้ายกับใคร เมตตาคนให้โอกาสคนให้พื้นที่คนช่วยเหลือคนแต่มนุษย์มันก็คือมนุษย์อ่ะ ใช่ไหมเราใจดีกับเสือไม่ได้แปลว่าเสือมันจะไม่ไม่กินเรานะมันไม่ใช่ เราใจดีกับคนอื่นไม่ได้แปลว่าคนอื่นมันจะไม่หักหลังเรา ไม่ได้แปลว่าคนอื่นมันจะไม่ประทุษร้ายเราเหมือนที่อาจารย์เบียร์เจอ ก็นั่นแหละทีนี้ต้องเนี่ยก็สำคัญที่ฉันเคยพูดกับพี่ปองแล้วเนี่ยใจดีมากไปก็นี่แหละ สุดท้ายก็จะแพ้ภัยพาล คนพาลมันก็รังแกไงเพราะเห็นว่าเราแบบใจดี มันก็เข้ามามันก็แสวงหาผลประโยชน์จากเราประทุษร้ายเรา แต่ว่าดิฉันว่าอาจารย์เบียร์เขามีภูมิ มีภูมิคุ้มกันสบายสบาย ถ้าเขาดีจริงนะสบายสบายแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก คำคำคำเท็จไม่แปดเปื้อนกับคำจริงค่ะคำจริงไม่แปดเปื้อนกับคำเท็จ อันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ ทุกคนกดตะกร้าก่อนไปเนี่ยอุตส่าห์คุยธรรมะให้ฟังแล้วเนี่ย เอออุตส่าห์คุยธรรมะอืมตอนนี้ผมโดนหักหลังมาแล้วหมัดๆอย่าเชื่อดิฉัน
โอ้ยขอบคุณครับ
อย่า คบคนน่ะต้องดูให้ดี คบคนต้องดูให้ดีอย่าไปอย่าไปอันนี้ อันนี้ขนาดไม่ได้ทำธุรกิจอะไรมากมายนะอาจารย์เบียร์ยังโดนขนาดนี้เลย
ไม่ได้
ยังโดนขนาดนี้เลย
ใช่
ถ้ายิ่งแบบอยู่ทางข้างโลกยิ่งโด่งยิ่งดังแล้วยิ่งแบบคนเข้าหาเยอะ อันตราย